มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะ ทางช่องได้เลขเด็ดเลขลับวงในนะคะ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขลับวงในงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดเลขลับอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขลับตัวแรกเลยนะคะ เป็นเลขสามตัวค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เลขสามตัวนะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะ ยังคงเป็นเลขสามตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เป็นเลขสามตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเลขสองตัวแล้วค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขสามตัวนะคะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ไปดูเลขสองตัวกันต่อเลยค่ะ เลขสองตัวนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ เน้นๆชัดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ เลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี้นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลขสองตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเด็ดเลขลับวงในนะคะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ กับสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ และยังคงเป็นเลขนี้นะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ